โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้อยู่กับผมนะครับอาจารย์ลักษณ์นะฮะก็จากทีมงาน GOinvest เนาะนะครับวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะนั่นก็คือ เรื่องของ สงครามเนาะที่เกิดเมื่อคืนนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนิดนึงนะฮะว่าเฮ้ยกองทุนไหนที่มันแบบเฮ้ยน่าสนใจหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นจังหวะที่ มีข่าวแบบนี้แล้วเราต้อง action กันยังไงเนาะ นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันนะครับอ่ะ ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์เพจกันนิดนึงนะฮะก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะครับ เอามาประเด็นแรกก่อนเนาะวันนี้ผมเตรียมข้อมูลมาให้อยากจะให้ดูนิดนึงนะอ่ะผมเอาข่าวขึ้นมาก่อนนะนี่เลยนะครับเมื่อประมาณช่วง10 ชั่วโมงที่แล้วเนาะนะฮะ ทางถ้าใคร ยังไม่ได้รับเนี่ยนะฮะก็แน่นอนนะฮะก็จะมีข่าวประเด็นเรื่อง breaking news นะครับอิหร่านนะครับยิง missile โจมตีอิสราเอลนับ10 ลูกเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็น้ำมันนะครับบวก 5% ทองคำบวก32 เหรียญเลยทีเดียวนะแล้วก็ดาวโจนส์ลงไปเลยนะครับแล้วก็บิตคอยน์ลงด้วยเช่นกันนะฮะ นี่ก็เป็น น้ำมันเนี่ยพุ่งเลยนะครับอย่างที่เห็นกันนะฮะอ่ะคราวนี้นะครับก็เราลองมาวิเคราะห์กันเนาะว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเนาะจริงๆแล้วเนี่ยข่าวสงครามในช่วงปี2ปีนี้ค่อนข้างจะ มี ข่าวมาต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีความไม่สงบนะครับที่ตะวันออกกลางเนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันนะฮะ อย่างช่วง เดือน4นะปีนี้เนาะเดือน4ปีนี้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูกราฟนะเพื่อนๆจะได้เห็นกันนะเนี่ยแถวๆเดือน4นะฮะ นะครับก็เกิดสงครามก็เกิดประเด็นร้อนเหมือนกันนะฮะก็คือเรื่องของอิสราเอลส่งเครื่องบิน กว่า100 ลำอะไรอย่างเงี้ยนะก็รบกันไปรบกันมาอะไรเงี้ยนะครับเนาะแต่ก็มันก็ไม่ได้แบบบานปลายจน ลุกเป็นสงครามโลกอะไรก็ว่ากันไปนะรอบนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะในรอบล่าสุดนะฮะอันนี้ผมเอากราฟที่มันแสดงทั้ง ตัวทองคำนะครับ แล้วก็น้ำมันแล้วมีเซ็ตด้วยถูกไหม นะครับเดี๋ยวผมขอ เอาขึ้นมาก่อนนะนี่มีน้ำมันนะครับเนาะ น้ำมันS&P 500 ใช่ไหมฮะแล้วก็ Set Index นะครับแล้วก็ตัวทองคำนะฮะให้ได้เห็นกันนะว่าเอ้ย มันมีทิศทาง หลังจากการเกิดสงครามแล้วมีข่าวสงครามแล้วมัน action กันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะเนี่ยก็จะเกิดมาเรื่อยๆเลยนะในช่วงของปีนี้นะครับ เนาะนะครับก็ต้องบอกว่า อย่างเอาง่ายๆเนี่ยที่เป็นที่ชัดเจนเลยเนี่ยดูของเก่าคราวที่แล้วกันเนาะช่วงเดือน4นะครับเดี๋ยวผมขอเล็งให้นิดนึงนะช่วงเดือน4ประมาณเนี้ยเนาะ ก็จะเห็นว่า พอข่าวสงครามมาเนี่ยนะครับไอ้สีม่วงๆนี่มันคืออะไรเดี๋ยวดูให้นะฮะ คือเซ็ตบ้านเรา นะครับเห็นไหมจะลงเลย นะครับลงเลยปื๊ดเนี่ยเส้นสีม่วงๆตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ย SET Index จะลงเลย นะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ S&P 500นะฮะให้เป็นสีเขียวแล้วกันเนาะจะได้มีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับนี่ โอ้โทษฮะสีเขียวนี่คือ S&P 500นะครับ ส่วนเซ็ตบ้านเราน่าจะเป็นนี้นี่เห็นไหมลงเหมือนกันตลาดหุ้นลงเหมือนกันหมดเลย นะครับเนาะ ส่วน ตัว น้ำมัน นี่นะ เอาเป็นสีสีแดงตรงนี้เนาะนะครับ เฮ้ยน่าแปลกใจนะ <laughs> มันก็ลง นะครับ พอมีข่าวสงครามเสร็จอ๋อมันมาจากอย่างนี้ฮะมันขึ้นมาก่อนเนาะแล้วมันก็ลงอะไรเงี้ยฮะใช่ป่ะนะครับขึ้นเร็วแล้วก็ลงทันทีอะไรเงี้ยนะฮะพอข่าวสงครามจบอะไรว่ากันไปเนี่ยก็ลงเห็นไหมสีแดงนี่จะลงยาวเลยนะดูจากพฤติกรรมนะเห็นไหม สีแดงเนี่ยจะลงแบบพอข่าวจบเนี่ยปุ๊บปุ๊บลงมานี่เลยนะเนาะนึกออกไหมแต่ตลาดหุ้นเนี่ย นะครับอย่างเซ็ตบ้านเราเนี่ยก็ค่อยๆขึ้นเล็กๆน้อยๆนะฮะ ส่วนสีเขียวเนี่ยจะชัดเจนเป็น S&P 500 พอรับข่าวสงครามเสร็จปุ๊บเขาขึ้นยาวเลยนะฮะทองคำ นะทองคำคือเส้นน้ำเงินข้างบนตรงนี้นะครับเช่นกันนะ ก็ขึ้นได้ยาวเลยนะฮะหลังจาก เจอสงครามเข้าไปนะฮะเห็นไหมพฤติกรรมจะบอกได้ให้ บอกพฤติกรรมของนักลงทุนได้ว่าเขาคิดกันยังไงนะครับอ่ะ ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะแล้วก็ข้อมูลมี support นิดนึงนะครับเขาบอกว่าอะไรตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์เนาะ เขารวบรวมข้อมูลมาว่าเขาบอกว่าเฮ้ย เขารวบรวมอีเวนต์ในเรื่องของสงครามเนาะหลายๆหลายๆหลายๆสงครามเลยนะเนี่ยคุณไปดูนะตั้งแต่ อิหร่านว่ากันไปนะซาอุเกาหลี เหนืออะไรก็ว่ากันไปเนาะเนี่ยรวมหลายๆอันเนาะหลายๆอีเวนต์นะครับเขาบอกว่าอะไร พอ เขาจะบอกว่า มันจะกดดันตลาดเนี่ยพอเกิดสงครามเสร็จปุ๊บค่าเฉลี่ยนะฮะค่าเฉลี่ยตรง bottom ตรงนี้เนาะนะเป็นค่าเฉลี่ยตรงแถบสีเหลืองเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสัก22วัน และหลังจากนั้นน่ะตลาดจะ recovery 47 วันโดยเป็นค่าเฉลี่ยนะ เป็นค่าเฉลี่ยเนาะนะครับแล้วดอดาวเนี่ย ค่าเฉลี่ยคือประมาณสัก 5% ลงวันเดียวเนี่ยคือลงประมาณลบ 1.2% เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นภาพว่าเฮ้ยตรงนี้มันคือ ค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับอ่ะถ้าดูจากตรงนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นสถิตินะครับหรือพฤติกรรมตลาดที่ผมชี้ให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะฮะว่าเฮ้ยตลาดหุ้นทั้ง S&P 500 แล้วก็เซ็ตบ้านเราเนี่ย พอหลังจากมัน มันลงเสร็จปุ๊บข่าวสงบขึ้นเลย นะครับแล้วน้ำมัน ก็จะสวนทางก็คือขึ้นก่อนแล้วก็สักพักก็ลงยาวเลยนะครับทองคำก็เช่นเดียวกับตลาดหุ้นนะฮะเป็นภาพนี้เพราะฉะนั้น ใครที่นะฮะใครที่ ลงทุนในกองน้ำมันนะฮะเดี๋ยวผม ให้ดูเป็นกราฟ เบรนท์นะเบรนท์นะครับเนาะนี่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิด ตัวอื่นๆไปก่อนนะนี่นะครับ เนี่ย โทษนะครับ น้ำมันเนี่ยนะครับ หลังจากที่มันขึ้นพุ่งมาแรงๆเนี่ยล่าสุดเนี่ยที่มันมีข่าวเนี่ยนะครับ ถ้าเราอิงจากสถิติ เนาะ อิงจากสถิติเนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะที่ หาจังหวะนะส่วนตัวถ้าเป็นผมนะจะหาจังหวะเก็บกำไร เพราะเรารู้แล้วเฮ้ย Data ในอดีตเนี่ยนะครับมันบอกแล้วว่าเฮ้ยถ้าข่าวสงครามมันไม่ ปะทุต่อเนื่องเนาะมันจบ ภายในช่วงนึงอ่ะเนาะ นะครับ ค่าเฉลี่ยมันจะกดดันแค่22วันเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นมันจะเป็นภาพของปกติละนะฮะเพราะนั้นราคาน้ำมันที่พุ่งมาใครมีกองน้ำมันนะก็อาจจะไปจับตาดูนะฮะ เนี่ยวันนี้ช่วงพุ่งมา6% ละ รับข่าวน้ำมันไปแล้ว น้ำมันเนี่ยรับข่าวสงครามไปแล้ว นะครับรับข่าวสงครามไปแล้วทองมาดู ทองนะฮะใครมีกองทอง แน่นอนแต่กองทองเนี่ยต้องอย่าลืมนะว่าทองเขามีประเด็นในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยด้วยใช่ไหมนะครับมันก็ขึ้นมาอยู่แล้วแหละนะฮะแล้วเมื่อคืนก็เป็นภาพของการขึ้นแค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะขึ้นแค่นิดเดียวเท่านั้นS&P 500นะฮะ ลงมาเนี่ยต้องบอกว่าโห ผมมองว่าเฮ้ยแหมนะฮะ กองที่ได้ประโยชน์ได้เลยนะในการพักตัวอะไรก็ว่ากันไปเนาะนะฮะเนี่ยลงจากเรื่องของประเด็นสงครามนะฮะเป็นเรื่องของชั่วคราวนะโดยสรุปเลยนะครับอ่ะก็ ลองติดตามกันดูนะว่าสงครามจะเป็นทิศทางอย่างไรต่อนะฮะแต่ส่วนตัวตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นภาพของ ผลกระทบระยะสั้นเท่านั้นนะถ้าดูจากสถิติและพฤติกรรมตลาดในอดีตที่ผ่านมานะครับโอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยที่มารับชมนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ เรามาเล่าสู่กันฟัง เรื่อยๆเนาะสำหรับประเด็น เรื่องของการลงทุนในกองทุนนะครับขาขึ้นรอบใหญ่เนาะ นะฮะโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ